อ่าสวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับผมอีกครั้งนะครับใน Division ทู นะฮะอ่าวันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่าประวัตินะฮะอ่าทีม Jupiter นะฮะทั้ง ห้า คนรวมถึง Jupiter ด้วยคือจริงๆ ปกติเนี่ยทีมมันมี สี่ ใช่ไหม แต่ครั้งนี้ผมจะขอนับรวม Jupiter ไปด้วยนะครับ ทั้งหมดจะเป็น ห้า คน ซึ่งเอาจริงๆเนี่ยทั้ง Mercury และ Jupiter เนี่ยผมได้เล่าไปในคลิปตอนล่า Mercury แล้วเนาะแต่ว่าเพื่อความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเนาะผมก็เลยขอเอามาเล่าในคลิปนี้ด้วยนะครับโอเค เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับสำหรับทีม Jupiter ห้า คนนะครับต้องเท้าความก่อนนะครับว่าทีมทีมนี้เนี่ย Jupiter น่ะได้ปฏิบัติการแยกจากแอรอนคีเนอร์นะรับภารกิจจากแอรอนคีเนอร์แล้วก็ แยกตัวมานะครับมาจากนิวยอร์กนะครับแล้วก็แทรกซึมเข้ามาในวอชิงตันดีซีนะเพื่อทำภารกิจบางอย่าง ซึ่งภารกิจที่ว่าเนี่ยจูปิเตอร์ได้บุกเข้าไปที่รูสเวลล์ไอแลนด์เพื่อไปเอา อี เอ็ม พี ที่ทำการ modify แล้วจากคอลลี่มานะครับ อี เอ็ม พี ที่ modify แล้วจากคอลลี่เนี่ย มีความร้ายกาจมากนะเพราะว่ามันจะเล็งเป้าแค่เจ้าหน้าที่หน่วย Division นะทำให้อุปกรณ์ทั้งหมดของหน่วย Division เนี่ยไม่สามารถใช้งานได้ในพื้นที่แต่ว่าอุปกรณ์ของพวกเดียวกันเนี่ยยังใช้งานได้อยู่นะครับถือว่าเป็นอันตรายมากเลยแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ย จูปิเตอร์ก็ได้มอบหมายหน้าที่อื่นๆให้แต่ละคนในทีมเหมือนกันนะฮะ ยังไงก็ตามเดี๋ยวเราไปดูประวัติแต่ละคนกันเลยดีกว่านะครับคนแรกนะครับเริ่มที่เนปจูนก่อนเลยนะครับ โดยเนปจูนนะครับชื่อจริง Chadwick Brandon Tree นะครับเป็น codename ก็คือเนปจูนอายุ ยี่สิบหก ปีนะครับเจ้าหน้าที่การงานบางหน้านะครับเอ่อเป็นวิศวกรการบินนะครับ อาศัยอยู่ที่ Staten Island ที่นิวยอร์กนะครับ ชาดวิกแบรนดอนนะครับเป็นวิศวกรการบินตอนที่ถูก recruit เข้ามาในหน่วย Division นะครับถูกเปิดใช้งานในเจ้าหน้าที่ Division wave แรกนะครับแชดวิกเนี่ยใช้เวลามากมายในการ set up นะฮะสิ่งก่อสร้างที่สำคัญสำคัญของ เจ ที เอฟ Base ที่ฐานของ เจ ที เอฟ เองนะครับรวมถึงเป็น back รวมถึง backup generator เพื่อให้มั่นใจว่าฐาน เจ ที เอฟ เนี่ยจะมีพลังงานและการสื่อสารใช้อย่างเสถียรตลอดเวลานะครับเมื่อถึงจุดๆหนึ่งนะครับหลังจากที่ล้มเหลวที่จะอพยพออกจากแมนฮัตตันเนี่ยแชดวิกได้หายตัวไปจากหน้าที่เลยคือหายตัวไปจากฐานปฏิบัติการเลยนะครับระหว่างที่ฐานปฏิบัติการเนี่ยประสบกับปัญหาร้ายแรงก็คืออ่าเครื่องกำเนิดพลังงานสองเครื่องเนี่ยระเบิดแล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่ เอ ที เอฟ ตายไปแปดคนรวมถึงมากกว่า ยี่สิบสาม คนบาดเจ็บนะครับการสำรวจเนี่ย จากการสืบสวนสอบสวนเนี่ยพบว่าไอ้ generator เครื่องเนี่ยถูกเล่นตุกติกบางอย่างนะครับแล้วก็มีการก่อวินาศกรรมอยู่เบื้องหลังนะครับซึ่งก็เดาได้ว่าคงจะเป็นแชดวิกแบรนดอนนั่นเอง เพราะฉะนั้นเหตุจูงใจเนี่ยยังไม่รู้นะครับว่าทำไมนะฮะ ต่อไปคนที่สองนะครับวีนัสนะฮะวีนัสเนี่ยชื่อจริงนะครับลูซี่แอนเดอร์ codename วีนัสอายุ สามสิบ ปี หน้าที่การงานนะครับเป็น physician นะฮะ <laughs> จริงๆจะพูดว่าเป็นอ่าเป็นเจ้าหน้าที่สายการแพทย์เลยนะคนเนี้ย Resident นะครับอยู่นิวเจอร์ซีย์อยู่นะครับนิวเจอร์ซีย์ที่นิวเจอร์ซีย์นั่นเองนะฮะลูซี่แอนเดอร์นะครับถูกเปิดใช้งานใน First Wave ของหน่วย Division นะฮะก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ชุดแรกที่ถูกส่งเข้าพื้นที่ปฏิบัติงานนะฮะสถานะของเธอถูกเปลี่ยนเป็น Rogue หลังจากที่เธอหายไปจากภารกิจมากกว่า หก สัปดาห์นะครับ จากการสืบสวนพบว่ากิจกรรมของเธอนั้นได้เปิดเผยว่าเธอได้ set up นะฮะ safe house ของตัวเอง โดยที่ไม่ปรากฏและก็ไม่ยุ่งเกี่ยวกับงานของ เจ ที เอฟ นะฮะ แล้วก็พยายามเก็บเกี่ยวทรัพยากรหรือ Supply Drop เนี่ยที่ถูกส่งไปให้ เจ ที เอฟ ที่ฐานปฏิบัติงานหรือ Base of Operation นะฮะ ลูซี่ถูกเชื่อมโยงเข้ากับเหตุการณ์การรุนแรงหลายอย่างที่โดยเฉพาะที่หน่วย Division เจ้าหน้าที่ Division สามคนที่ตามไล่ล่าเธอไปนะครับ คือเจ้าหน้าที่ Division เนี่ยถูกส่งไปไปตามหาเธอ เพราะว่าเธอเนี่ยเอาขโมย supply ไปนะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ Division สองคนตายด้วยมือของเธอเองนะครับ เจ้าหน้าที่คนที่สามนะบาดเจ็บสาหัส แต่ว่าก็สามารถบันทึกนะครับ เป็นหลักฐานการพบเห็นเธอทำกระทำการแบบนั้นได้นะครับ ก็ไม่รู้เหตุจูงใจเช่นกันว่าทำไมถึงทำแบบนี้เนาะ คนที่สามนะครับ Saturn Saturn นะครับ ชื่อจริง Mary Master นะฮะ codename Saturn อายุ ยี่สิบแปด ปี อาชีพนะครับอัยการนะฮะ โอ้โห เป็นอาชีพสำคัญด้วยนะ ที่อยู่คืออเล็กซานเดรียนะครับ วี เอ นะฮะ Mary Master นะครับ ถูก recruit เข้าหน่วย Division ระหว่างเธอทำงานเป็นอัยการอยู่นะ โอ้โห ไม่รู้คิดยังไงอยู่เหมือนกันนะฮะ เจ้าหน้าที่ recruitment ของ Division นี้นะครับ สถานะของแมรี่ถูกเปลี่ยนเป็น Rogue หลังจากที่เธอยิงเฮลิคอปเตอร์อพยพใน Dark Zone ตะวันตกร่วงในวอชิงตันดีซีนะครับทำให้นักบิน เจ ที เอฟ สองนายเสียชีวิตพร้อมกับเจ้าหน้าที่ Division อีกหนึ่งคน จากการประเมินผลทางจิตวิทยาเธอบอกว่าเธอเนี่ยมีปัญหาเรื่องความเชื่อใจนะฮะหรือความไว้ใจนั่นเอง และทำให้เธอปฏิบัติงานโดยลำพังโดยหลีกเลี่ยงการทำงานกับคนอื่นนะฮะต่อไปนะครับ Mercury นะฮะ Mercury นะครับ ชื่อจริง Ryan Chang นะครับ codename Mercury อายุ สามสิบสอง ปี หน้าที่การงานนะครับ Marketing Manager หรือผู้จัดการการตลาดนะ เอออาชีพของ Division นี่หลากหลายมากนะฮะ ที่อยู่นะครับ Bethesda เอ็ม ดี นะฮะ Ryan Chang ถูก recruit เข้าหน่วย Division จากกองทัพหลังจากที่ได้เหรียญ Silver Star ในอัฟกานิสถานนะครับ ไรอันออกจากกองทัพและกลายเป็นผู้จัดการการตลาดของบริษัทขายอุปกรณ์ Tactical นะฮะ ไรอันถูกเปิดทำงานในฐานะเจ้าหน้าที่ Division Second Wave หรือ Wave ที่สองนะครับ ถ้าเล่นภาคแรกมาหลังจากที่เจ้าหน้าที่ First Wave หรือ Wave แรกเนี่ยไม่สามารถคุมสถานการณ์ได้นะทำให้ Wave ที่สองหรือคือตัวเราเนี่ยถูกส่งเข้าไปพื้นที่ปฏิบัติงานเพื่อไปสมทบแล้วก็ช่วยเหลือ wave แรกนะครับ แล้วก็มันก็ทำให้เกิดเรื่องยุ่งๆตามที่เราเล่นในทางภาคแรกและภาคสองนะครับ แต่ว่าไลอันชางเนี่ยหรือ Mercury ถูก mark ว่าเป็น rogue หลังจากที่มีรายงานว่าได้ทรมานและประหารนักโทษนะฮะไรอันถูกบอกว่าเป็นคนที่ฉลาดแล้วก็คิดคำนวณอย่างสูงนะครับ แต่ว่ามีความรุนแรงถูกเก็บกดอยู่ภายในพร้อมที่จะระเบิดออกมาได้ทุกเมื่อนะครับ เพื่อนร่วมงานของเขาเนี่ยบอกเสมอว่าเขาเนี่ยทำงานด้วยค่อนข้างยากนะครับผม ลูกน้องหมดแล้วนะครับ ต่อไปก็หัวหน้าทีมนะครับจูปิเตอร์นะฮะ นี่ครับจูปิเตอร์นะฮะ ชื่อเต็มมอลลี่แฮนเดอร์สัน นามแฝงจูปิเตอร์อายุ สามสิบห้า ปี อาชีพเป็นที่ปรึกษาด้านความปลอดภัยอยู่ที่ลองไอแลนด์นิวยอร์ก มอลลี่แฮนเดอร์สันถูก recruit โดย Division แปด ปีก่อน หลังจากพิสูจน์ตัวเองในบริษัทเอกชนเกี่ยวกับด้านที่ปรึกษาด้านความปลอดภัย เธอมีประสบการณ์ สี่ ปีในด้านการทหาร แฮนเดอร์สันเก่งในการต่อสู้และก็การ training exercise นะฮะ ฝึกร่างกาย เธอถูกโน้ตว่ามีความเป็นไปได้สูงที่จะมีความเสี่ยงว่าจะมีความเกี่ยวข้องกับ activism พวกนักกิจกรรมทั้งหลายแหละ พวกกลุ่มที่ตอนหลังเกี่ยวข้องกับการลักพาตัวและโจมตีพวกทีมบริหารของธุรกิจนะ ไม่มีอะไรสามารถผูกมัดเธอได้ และเธอบอกว่าเธอออกจากกลุ่มก่อนที่เหตุการณ์นั้นจะเกิดขึ้น การทดสอบทางจิตวิทยาประเมินผลออกมา support สิ่งที่เธอพูด แฮนเดอร์สันถูกเปิดใช้งานในในฐานะเจ้าหน้าที่ Division First Wave หรือกลุ่มแรกนะฮะ สถานะของเธอถูกเปลี่ยนเป็น Rogue หลังจากเหตุการณ์ในนิวยอร์ก ดี แซด ศูนย์หนึ่ง ที่ เจ ที เอฟ Officer สองคนถูกฆ่า แฮนเดอร์สันถูกผูกเข้ากับการฆ่า มีมีค่าหัวนะฮะว่าฆ่าอย่างน้อย ฆ่า เจ ที เอฟ Officer อย่างน้อย สิบห้า คน โอเคครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของ ทีม Jupiter Ranger นะ หรือว่าทีมของ Jupiter ใน Manhunt ของ ดี แอล ซี Warlord of New York นะครับ ก็ เดี๋ยวเราก็มาดูกันนะครับว่า Major Update ถัดไปนะฮะ หรือว่าแบบ ดี แอล อาจจะเป็น ดี แอล ซี เนาะหรืออะไรสักอย่างถัดไปนะครับ ว่าจะมีอะไรให้เราเล่นเพิ่มเติมไหม จะมีเนื้อเรื่องเพิ่มเติมไหมนะครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องหลาย ๆ อย่างก็ยังไม่เฉลยนะครับ ข้อแรกเลยก็คือประธานาธิบดีเอลิสนะ หายหัวไปไหนก็ไม่รู้นะฮะ แล้วก็ เฟลาวที่ทำการทรยศนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้นะฮะ ผมว่าแบบมันคือมันก็คือจะเป็นอีเวนต์แน่นอนแหละ แล้วก็ดูว่า เฟลาวจะ เป็นตัวร้ายที่แทนคีนเนอร์ได้หรือเปล่านะ เพราะว่าก็เธอก็ รู้เรื่อง Division ดีมากเลยทีเดียวนะครับ โอเค ก็ชอบนะครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปถัดไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ